แบ่งปันพระบ้านพระเครื่องราคาหลักร้อยนะครับ คลิปนี้ผมมีพระเครื่องจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ราคาเบาๆมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญกลมพระยาพิชัยดาบหักนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ เป็นเหรียญสปจนะครับ สำนักงานประถมศึกษาจังหวัดอุตรดิตถ์จัดสร้างนะครับ เนื้อทองแดงสภาพพอสวยนะครับ เหรียญสปจนี้ก็จะมีปี สามสิบสาม แล้วก็ปี สามสิบห้า นะครับ แต่วันนี้มีปี สามสิบห้า นะมาแบ่งนะครับ เป็นเหรียญบุคคลสำคัญที่น่าเก็บมากๆนะครับ แล้วได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยเกจิดังเมืองอุตรดิตถ์คือหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองนะครับ องค์นี้ได้เดิมนะครับ พิมพ์ยังคมชัดอยู่นะนะครับ ไม่สึกนะ เดี๋ยวส่องรายละเอียดให้เพื่อนชมนะครับ ด้านหน้านี้เป็นพิมพ์พญาพิชัยดาบหักนะครับ หันเฉียงครึ่งพระองค์นะครับ นี่เราดูลายเส้นเห็นไหมคมชัดนะครับ เม็ดตาแบบนี้นะนะครับ แกะพิมพ์ได้สวยคลาสสิกนะครับ นี่ขอบนี้แต่งกีบบัวนะครับ คมๆเลย ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ลายเส้นเรียวเล็กนะ หัวกลมๆแบบนี้นะครับ นี่ เดิมๆนะครับ องค์นี้ใครสนใจนะ เหรียญพญาพิชัยปี สามสิบห้า นะครับ เหรียญสปจนะครับ องค์นี้เปิดไว้ สองร้อยยี่สิบ บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้นะครับ เราดูด้านหลังนะครับ สุดเข้มขังเลยนะครับ ด้านหลังนี้เต็มไปด้วยยันแล้วก็อักขระเห็นไหมล้อมเหรียญเลยนะครับ แล้วก็จะมีสปจ สองห้าสามห้า นะครับ ตามซอกนี้แดงๆเลยนะด้านหลังนะครับ นี่เห็นไหมลายเส้นเรียวเล็กแต่ว่าคมนะนะครับ ตามซอกนี้แดงมากๆนะครับ สปจสองห้าสามห้า อ่าองค์นี้ใครสนใจก็แอด ไอ ดี ไลน์ขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ องค์ตามในคลิปเลยนะครับ สองร้อยยี่สิบ บาทรวมส่งนะครับ รับประกันแท้นะครับ เดี๋ยวทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิมพญาพิชัยดาบหัก